เราก็เราก็เจออย่างเงี้ยเราโดนอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เข้าวงการโดนมาจนแบบจะโดนยังไงแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็คือเอาจริงๆก็ชินแต่ว่าคือเขาก็รณรงค์กันเยอะแยะอะเรื่องเรื่องเรื่องพวกนี้เนาะสำหรับคนที่คอมเมนต์ที่ไม่ดีอะเนยก็เลยอธิบายให้เขาฟังว่าโอเครูปร่างเนยมันเป็นแบบนี้แล้วเนยก็พอใจแบบนี้แล้วเนยก็ดูแลสุขภาพเนยไม่ได้อดอาหารไม่ได้อะไร
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ อืม
คุณจะชอบหรือคุณจะไม่ชอบมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณแต่ถ้าคุณไม่ชอบก็ไม่ต้องมาด่าก็ได้ก็ อันฟอลโลว์ ไปแล้วก็บล็อกเลยไปจบไม่ต้องมาเขียนคือจริงๆแล้วคนที่แบบจะบอกว่าเห็นซี่โครงหรือว่าแบบกินข้าวบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยคือก็จะแซวอ่ะเนยไม่ได้อะไรอยู่แล้วอันนั้นแต่ว่ามันจะมีแบบบางคอมเมนต์ที่เหมือนแบบว่าเออน่าเกลียดอุบาทหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเนยรู้สึกว่ามันเป็นคำที่แบบไม่ต้องพิมพ์ก็ได้มั้งแบบเนี้ยในช่วงยุคนี้มันก็ทุกคนควรจะแบบเปิดรับได้แล้วไม่มีใครเขามานั่งแบบบูลลี่เรื่องเรื่องพวกนี้แล้วอะเนยรู้สึกว่าโอเคถ้าคุณชอบคุณก็ไม่ต้อง
อืม อือฮึ อือ ๆ ๆ ๆ อือฮึ
follow เราหรือถ้าไม่ได้ follow แล้วแล้วมันยังขึ้นที่หน้า Explore ก็กดบล็อกไปเลยจะได้ไม่ต้องเห็นรูปที่คุณรู้สึกว่ามันเอออุบาทตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
คือมันมีแต่มันก็ไม่ได้เยอะมากหรอกแต่ว่าคือก็แค่อยากจะเขียนให้เข้าใจหน่อยนึงว่า
อืม
คือคือเราอะเราก็เราก็เจออย่างเงี้ยเราโดนอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เข้าวงการโดนมาจนแบบจะโดนยังไงแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็คือเอาจริงๆก็ชินแต่ว่าคือมาถึงตอนจุดเนี้ยเนยรู้สึกว่าเออเนยเข้าใจว่าทุกคนควรจะคือเขาก็รณรงค์กันเยอะแยะอะเรื่องเรื่องเรื่องพวกนี้เนาะเออเนยก็รู้สึกว่าเออมันไม่น่าจะพูดแล้วเนยก็สำหรับคนที่คอมเมนต์ที่ไม่ดีอะเนยก็เลยอธิบายให้เขาฟังว่าโอเครูปร่างเนยมันเป็นแบบนี้แล้วเนยก็พอใจแบบนี้แล้วเนยก็ดูแลสุขภาพเนยไม่ได้อดอาหารไม่ได้อะไร
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ อืม
คุณจะชอบหรือคุณจะไม่ชอบมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณแต่ถ้าคุณไม่ชอบก็ไม่ต้องมาด่าก็ได้ก็เก็บไว้ในใจเอาไปคิดตัวเองของตัวเองคนเดียวเนยไม่ได้ว่าไม่ได้บังคับว่าจะต้องมาชอบ
ค่ะ
แล้วก็เสนอทางออกให้เขาโดยที่การที่เขาไม่อยากมาเห็นรูปอุบาทแบบนี้ก็ได้บอกไปแล้วว่าโอเคก็ อันฟอลโลว์ ไปแล้วก็บล็อกเลยไปจบไม่ต้องมาเขียนใช่ถ้ามันยังขึ้นหน้า
อืม อืม
Explore ก็บล็อกไปเลยคือมันแบบโอเคที่บ้านอ่ะเป็นคนตัวเล็ก
อืม
แล้วเนยเนี่ยเป็น body type ประเภทที่แกนกลางลำตัวจะไขมันไปก่อนอันดับแรกเวลาเราคุมอาหารหรือเวลาเราออกกำลังกายแต่ไขมันกล้ามเนื้อจะอยู่ที่ช่วงแขนและขาเป็นคนช่วงแกนกลางลำตัวเล็กมันมี body type หลายแบบอยู่บนโลกนี้ว่าคุณเป็นรูปร่างแบบไหน
อืม
เลยเป็นแบบนี้แล้วมันก็มีคนที่เป็นแบบนี้เหมือนกันคือมันอาจจะดูเหมือนผอมแต่เราไม่ได้ผอมเลยไปหาหมอในตรวจสุขภาพตลอดเวลาคือ ปริมาณกล้ามเนื้อไขมันของเนยทุกสิ่งทุกอย่างคืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากตลอดก็เลยอยากจะบอกว่าเนยไม่ได้เป็นไรแล้วเนยก็ไม่ได้คลั่งผอมเนยดูแลสุขภาพของตัวเอง
อืม อืม
คือคนที่สุขภาพดี เอ่อเราจะวัดจากรูปร่างภายนอกที่เรามองเห็นไม่ได้
อืม
บางคนอาจจะอวบ แต่ว่าสุขภาพจะดีหรือไม่ดีก็ได้ บางคนผอมหุ่นเป็นนางแบบโมเดลสูงมากหุ่นดี อาจจะสุขภาพไม่ดีก็ได้หรืออาจจะดีอย่างที่คุณเป็นก็ได้
อืม อ่ะ
เพราะ body type เรามีหลายแบบ
อื
ก็ไม่อยากให้คนจะมานั่งยึดติดว่าเออรูปร่างแบบนี้เท่ากับไม่ดีอย่างนี้
ม
รูปร่างผอมแบบนี้แปลว่าเขาไม่ได้กินข้าว ไม่ได้หมายความว่าคนทุกคนที่ผอมจะไม่กินข้าวนะคะ
อื ม
คือถ้าถ้าคนที่รู้จักเนยจริงๆอ่ะเขาจะรู้ว่า
อืม
เนยดูแลเรื่องอาหารเรื่องสุขภาพเรื่องการออกกำลังกายการหลับนอนเรื่องฮอร์โมนทุกสิ่งทุกอย่างคือแบบคือเนยศึกษาเรื่องนี้เยอะมาก
อ่ะ อือหือ
เออไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเลย
คือจริงๆทุกวันนี้เรากินแบบเรานับแคลไหมพี่
ใช่ คือเนยไม่ได้นับแคลอรี่ค่ะแต่เนยแค่รู้ตัวว่าโอเคตัวเองอ่ะเป็นคนที่ใช้พลังงานเท่าไหนต่อวันเราควรจะกินแค่ไหนเราควรกินคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่เท่าไหร่โปรตีนปริมาณที่เท่าไหร่แล้วก็เราควรจะ
อืม อ่า อืม
balance ตัวเองยังไงกับการที่โอเคถ้าบางคน
อืม
strict เรื่องนี้มากเกินไปมันทำให้เราเครียดพอเราเครียดคอร์ติซอลหลั่งคอร์ติซอลหลั่งทำให้ระบบฮอร์โมนเราไม่ดีฮอร์โมนเราไม่ดีระบบเผาผลาญเราก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นอ่ะคือเนยไม่ได้แค่ดูอาการอย่างเดียวแต่ว่าเราก็ดูเรื่องถึงแบบสุขภาพโดยองค์รวมด้วยค่ะคือ
อืม อืม อือหือ
มันเรียกว่าแบบ anti aging อะไรเงี้ยคือตอนหลังเนยมาหาเรื่องพวกนี้เนยเนยไม่ได้มานั่งแบบแค่นับแคลแต่ว่าเนยดูว่าเนยได้รับสารอาหารอะไรบ้างต่อวันที่ร่างกายต้องการเพราะว่าคือจริงๆปกติอะเนยก็ไม่ได้ตอบอะไรเงี้ยมานานมากแล้วนะปกติเนยเป็นคนโพสต์รูปโพสต์อะไรเนยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยได้อ่านเมนต์ไม่ค่อยได้ตอบอะไรอย่างงี้ด้วยแต่บังเอิญว่าวันนั้นเห็นแล้วก็เอ่อกำลังจะเป็นเมนด้วยก็เลยสักหน่อยละกันก็แต่เนยก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าใครเนยแค่อธิบายให้ฟังและเสนอทางออกที่ดีกับคนที่ไม่ได้อยากเห็นรูปของเรา
อืม อืม อื ม ค่ะ อืม อืมอือหืออืม จริงๆ ถ้าให้มองในส่วนตัวของตัวเราเองอะพี่เนยเรามองว่าจริงๆนี่คือหุ่นเนี้ยเราโอเคเราว่ามันพอดีแล้วไหมหรือไงหรือว่ารอบตัวเรามองว่าแบบเฮ้ยจริงๆแกก็ผอมจริงๆนะเหมือนเขาว่าอะไรเงี้ยว่าจริงๆเรามันเป็นเขารอบข้างเราว่ายังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วว่าส่วนตัวของเนยนะตอนนี้ปัจจุบันเนยก็พอใจในรูปร่างของเนยเพราะว่าคือเอาจริงๆเนยไม่ได้เนยไม่ได้ดูแลอาหารการกินหรือออกกำลังกายเพื่อรูปร่างแต่ว่าเนยดูแลเพื่อสุขภาพก่อนแต่ว่ารูปร่างหรืออะไรเงี้ยมันเป็นผลพลอยได้มันเป็นแบบผลพวงทีหลังมากกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งคือเนยรู้สึกว่าโอเคเราเป็นคนซี่โครงชัดเราเป็นคนที่แบบว่าเวลา body fat ตรงลำตัวเราไม่ค่อยมีอย่างเงี้ย
อ่ะ
คือโอเคเนยก็คงอยากจะหาทางที่จะแบบเพิ่มกล้ามเนื้อตรงส่วนนั้นเพื่อที่จะให้มันดูเหมือนไม่เห็นซี่โครงมากเกินไปแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะก็ไม่ได้หมายความว่าเนยจะต้องเกลียด
อืม
ซี่โครงตัวเองหรือว่าอายไปกับมันว่าโอ๊ยฉันซี่โครงน่าเกลียดมากหรือว่าอะไรเงี้ยคือเราต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นได้หรือว่าถ้าเราอยากจะทำให้มันรู้สึกดีหรือพอใจกับตัวเองมากขึ้นเราก็สามารถแต่งเติมเสริมกับมันได้แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องอายมันแล้วก็หรือว่าต้องไปออกกำลังกายเพิ่มหรือว่ากินเพิ่มเพื่อที่จะแค่ให้คนอื่นมานั่งพอใจว่าเออเธอไม่ผอมแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นนะคะ
เออ อืม อืม
คือคือในว่าช่วงเนี้ยคนก็เริ่มมี awareness เรื่องเนี้ยมากขึ้นแล้วซึ่งดีมากแล้วเนยก็แฮปปี้ที่มันเป็นอย่างนั้นแต่ว่ามันก็ยังมีคนกลุ่มบางคนนั่นแหละค่ะที่ที่เขายังแบบว่าไม่ไม่เข้าใจหรือเขาอาจจะคิดในมุมง่ายๆของเขาว่าเหมือนแบบว่าทำไมอ่ะก็ตัวเองโพสต์นี่เรามีสิทธิ์จะด่าอะไรก็ได้นี่หรือคุณเป็นดาราคุณก็ต้องรับได้ทุกอย่างนี่คือเนยก็อยากจะบอกว่าโอเคใช่คุณมีสิทธิ์จะเขียนอะไรก็ได้เราฉันคงไม่ไปทำอะไรคุณได้หรอกแต่ว่าก่อนจะเขียนหรือจะพิมพ์อะไรอ่ะหรือจะพูดอะไรกับใครแบบเนี้ยลองคิดดูว่าถ้าเป็นตัวเองอ่ะโดนตัวเองจะรู้สึกยังไงคือตัวเองสามารถพูดได้เวลาเราว่าใครอ่ะเราพูดได้แหละแหมพูดแค่นี้เอง
ค่ะ อืม อืม
พูดแค่นี้เองแค่นี้เองไม่เห็นเป็นไรเลยพิมพ์แค่นี้จะเป็นไรหรออะไรเงี้ยไม่ตายหรอกใช่มันไม่ตายหรอกแต่เยอะๆทับถมมันก็ไม่ไหว
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะว่าใครหรือจะพูดอะไรอย่างเงี้ยลองคิดดูว่าถ้าคุณยืนอยู่ในจุดที่เขายืนอ่ะลองสลับกันดูคุณเป็นเขาเขาคุณอย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกยังไงควรจะคิด
อืม อืม
เขาใจเราให้มากกว่านี้ค่ะ
อืม
คือเอาจริงๆเลยแบบเนยเนยไม่ได้คิดไปถึงเรื่องที่ว่าโอเคเราจะแบบจะมาเก็บหลักฐานหรือว่า
ฟ้องร้องอะไรอืม
หรืออะไรอย่างนี้หรอกอันนี้ส่วนตัวของเนยนะในมุมมองของเนยรู้สึกว่าการที่จะฟ้องร้องหรืออะไรก็แล้วแต่ต่อให้เรารู้อยู่ในใจว่าเราชนะอยู่แล้วอ่ะแต่การฟ้องร้องมันก็เป็นอะไรที่เราต้องใช้เงินแล้วก็เสียเวลามากแล้วก็คนบางคนน่ะเขาก็คือแค่คิดง่ายๆจริงๆอะแหละไม่ได้คิดอะไรเลยแล้วก็เม้นอะไรไปแบบนั้นเราก็แค่อธิบายแล้วก็ชี้แจงไปเราคงไม่ถึงขั้นจะต้องไปแบบไปฟ้องร้องเขาขนาดนั้น
อืม ค่ะ อ่ะพี่เนยหนูขออนุญาตอีกหนึ่งเรื่องคือก่อนหน้านี้เราเพิ่งจะจดทะเบียนเนาะหลายคนก็ถามถึงว่าเอ้าแล้วงานอะไรยังไงที่วางไว้อะไรอย่างเงี้ย
มาก
plan อะไรยังไงอัปเดตนิดนึงจ้ะ
ก็คือจริงๆอ่ะเนยจดทะเบียนไปแล้วแต่ว่างานแต่งงานก็คือยังไม่ได้จัดแล้วก็คุยกับพี่นิดแล้วว่าก็คงจะไม่จัดแล้ว
อ่า
เออเพราะว่ามันก็มันไม่รู้สิมันไม่รู้จะคิดว่าไงคือมันไม่มีไฟจะจัดแล้วมั้งหรือยังไงเพราะมันเลื่อนเลื่อนหลายทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
ด้วยบวกกับสถานการณ์ตอนนี้มันเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยอ่ะคือเราเดาไม่ได้อย่างตอนแรกช่วงแรกเดาเอาไว้เนี่ยก็นึกว่าเอออย่างอย่างดีก็ปีนึงอ้าวก็ถัดมาอีกอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็เลยคุยกันว่าตอนนี้เอาเป็นว่าก็คือเราไม่จัดแต่ว่าถ้าในอนาคตเนี่ยเรารู้สึกว่ามีฟีลลิ่งอ่ะอยากจะเออจัดซะหน่อยเราก็คงจัดค่ะบางเพื่อนๆเขาก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยว่าไม่จัดเลยหรออะไรอย่างเงี้ยคือเพื่อนๆเขาคงอยากแบบสังสรรค์ปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม เออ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 
เออแต่ว่าคือตอนนี้เลยก็แบบก็ขี้เกียจด้วยอ่ะ
<laughs> มันเลื่อนจริงๆเราเลื่อนมากี่รอบแล้วพี่เนย
กี่รอบนะเออน่าจะสักสามรอบป่ะไม่แน่ใจน่าจะประมาณนั้น
อื ม
เออแต่มันก็มันก็ไม่มีผลอยู่แล้วอาจจะในคือเนยอ่ะรู้สึกว่าจะจัดงานแต่งงานจะไม่จัดงานแต่งงานมันก็ค่าเท่ากันแต่แค่จัดงานแต่งงานตังค์เท่านั้นเอง
ค่ะ อืม
ไม่จัดก็ไม่เสียตังค์
เออเออ
คือจริงๆอ่ะตัวเนยไม่ได้ซีเรียสในเรื่องการจัดงานแต่งงานอยู่แล้วก็คือเนี่ยชิลอยู่แล้วคือจริงๆอ่ะที่จะจัดเลยอ่ะที่จะจัดงานแต่งงานอ่ะเพราะว่าเพื่อนๆและครอบครัวเลย
ค่ะ อืม อืม
แล้วบังเอิญว่าเออมีโควิดพอดีแล้วก็เลื่อนแล้วก็เลื่อนอีกอะไรเงี้ยก็เลยเออช่างมันเถอะเดี๋ยวไว้ถ้ามันมี feeling มันมีอารมณ์มันพร้อมที่จะจัดเดี๋ยวมันก็ก็จัดเองแหละ
อืม
ก็สำหรับเนยกับพี่ฤทธิ์ตอนนี้แผนก็คือเราจะยังไม่มีลูกค่ะเพราะว่า
ค่ะ
เรายังไม่อยากมีตอนนี้แล้วสถานการณ์ก็ไม่น่าพร้อมที่จะมีลูก
อือหือ
ทั้งสถานการณ์บ้านเมืองโควิดและสถานการณ์บัญชีออมทรัพย์นะคะ
<laughs> เออ
คือคือเนยอ่ะรู้สึกว่าเออเราไม่จำเป็นต้องรีบก็ได้เพราะว่าทุกวันเนี้ยเอาจริงๆเราสามารถฝากไข่ก็ได้หรืออะไรเงี้ยเราแบบดูแลสุขภาพดีอยู่แล้วจะต้องรีบมีลูกเงี้ยถ้าเรามีแล้วเรารู้สึกลำบากอ่ะเนยรู้สึกว่ามันทำให้เราจะแบบเป็นทุกข์อ่ะเราก็
ค่ะ อืม
อยากมีชีวิตที่ happy อยู่อะไรเงี้ยไว้แบบเออพร้อมจริงๆแล้วอยากมีก็ค่อยมีดีกว่า
อืมนี่ถึงถึงขั้นนี้ต้องแบบเขาเรียกอะไรไปเตรียมตัวจะฝากไข่อะไรยังไงกันหรือยังพี่
เออจริงๆเนยก็มีดูที่ฝากไข่ไว้บ้างเหมือนกันค่ะก็ลองตรวจก็ไปตรวจแล้วว่าแบบเออเราพร้อมไหมที่จะแบบฝากไข่หรืออะไรเงี้ยคือไม่มีปัญหาทั้งคู่ก็คือทั้งเนยทั้งพี่ลีก็คือถ้าจะไปฝากเมื่อไหร่ก็ไปฝากได้เลยจะ
อืม อื
ได้เราก็เลยแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสปีสองปีนี้เป้าหมายแผนครอบครัวเราก็คือการหาเงินนะคะ
ม เออ <laughs> จริง